สวัสดีค่ะเพื่อนๆและพี่ทุกคนวันนี้วานอยากจะกินก้อยเนื้อสดๆเห็นไหมคะวานเพิ่งซื้อมาก้อยเนื้อนะคะเนื้อสดที่นี่เขาดูสะอาดมากเลยค่ะวานถึงกล้าทานสดๆแบบนี้แต่ก่อนไม่เคยทานค่ะทุกคนค่ะวานก็ไปดูพี่เจนนี่เนาะเขาทานสดก้อยเนื้ออะไรพวกนี้นะคะกินกับผักน่าทานมากก็เลยเอาไปลองทานทำดูค่ะอุ้ยติดใจเลยค่ะทุกคนค่ะ ทีแรกนะคะ เวลาเอาเข้าปากก็ยังนึกอยู่นะคะว่ามันเป็นของดิบพอกินไปกินมาแล้วค่ะทุกคนติดใจทีนี้ต้องทานค่ะอาทิตย์ละครั้งค่ะวานเนื้อดิบๆแบบนี้นะคะเอามาก้อยเนาะคนอีสานเขาเรียกก้อยเนื้อเนาะ Ciao a tutti, io voglio mangiare insalata il cane guardate freschi. Io voglio cucinare insalata freschi con cane materna, guardi. Ingredienti ส่วนผสมของเรานะคะก็จะมี Succo di limone, peperoncino piccante frullato, il cannò povere, questo, e questo riso cotto. Io metto in forno per 10 minuti e dopo schiacciato piccolo così per profumo. La salsa di pesce ก็ข้าวคั่วค่ะวันก็คั่วเองก็มีคนอค่ะแล้วก็พริกป่นแล้วก็น้ำปลาน้ำมะนาว แล้วก็เนื้อสดนะคะ I verdure che menta, sedano, cipolla e questo insalata per mangiare con la salsa e carne. Cominciamo. Prima mettiamo peperoncino piccante frullato. Mi piace piccante tutti. มันจะใส่พริกก่อนนะคะ แล้วก็คนอโปเร Uno cucchiaino o metà di cucchiaio così. Il riso croccante frullato. E questo lime, foglio di lime casi per profumo. อันนี้ใบมะกรูดนะคะอบแห้ง E poi succo di limone.
Tre. Salsa di pesce. 2. Mischiamo tutto insieme. วันจะทำแบบง่ายๆค่ะ หิวข้าวค่ะตอนนี้ ทานกับข้าวสวยค่ะทุกคนค่ะ ถ้าวันทานข้าวเหนียวไม่มีอิ่มค่ะ ทานได้ตลอด ก็เลยทานกับข้าวสวยค่ะ ใครจะใส่ชูรสก็ได้นะคะ อันนี้วานจะทำให้ญาติๆเขาดูนะคะ ว่าถ้าเขาไม่มีชูรสเนาะ เขาจะใส่รสดีค่ะ Mettiamo così. And poi sedano. ไม่มีผักชีนะคะ วันก็จะใส่ใบขึ้นช่ายตลอดค่ะทุกคนค่ะ วันใช้ตัวนี้แทนจนชินแล้วค่ะ เมนตา แล้วก็สะระแหน่ค่ะ ทำแบบเราทานเองค่ะทุกคนค่ะ ไม่ได้พิถีพิถันเหมือนตามร้านค้านะคะ ไม่มีเลือดนะคะ ที่นี่เขาไม่ขายเลือด Foglio di cipolla ก็ใบหอมค่ะ ทุกอย่างของอิตาเลียนหมดเลยค่ะ ผักไหนที่ใช้แทนกันได้ก็ใช้แทนกันไปค่ะทุกคน ไม่ได้ซีเรียสค่ะ Cipolla โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ ก้อยเนื้อเราทานกับผักสดๆนะคะ มันก็จะมีพริกด้วยค่ะ ทานกับข้าวสวยค่ะ ไอตัวนี้ ให้ pronta, guardate, insalata di carne. E qui so di ciottolo freschi, peperoncino piccante, peperoncino dolce, sedano, menta. Guarda, mangiamo con il riso. Andiamo a mangiare. สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆทุกคนค่ะ มาค่ะ มาทานด้วยกัน ก้อยเนื้อ เว้าอีสานได้จ้าพี่น้องมื้อนี้กินกับข้าวสวยจ้ะ Il riso กินมื้อเนาะจ้าเนาะ อาหารแบบนี้เนาะ Cominciamo a mangiare. Cetro. Buono. Peperoncino piccante พริกเผ็ดจ้ะพี่น้อง พริกกุกไก่เอาให้ตั้งแต่ปีที่แล้ว บ้านเก็บไปช่องฟิต เพิ่งเอาออกมากินจ้ะ แซ่บ แต่ก่อนบ่เคยกินพี่น้องก้อยเนื้อ แต่บ่กล้าเอาใส่เลือดสดดอกจ้ะ แต่ว่าก้อยแบบนี้กินได้อยู่กินครั้งแรกเนาะจ้ะบ่เหลียวเบิ่ง ชิมเอาแต่รสชาติเอา นี่ติดใจเราจ้ะพี่น้องเอ้ย เผ็ดอยู่ ที่ใคร สิมีคนเนาะจ้ะเนาะขอให้บ้านทำอาหารเป็นเมนูของหวานนะจ้ะ บ้านบ่ถนัดพี่น้องแล้วก็บ้านบ่ทานของหวานนำบ่ค่อยชอบของหวานปานใดนะจ้ะก็จะมีแต่ของคาว แล้วก็อาหารแบบนี้ เวลาว่านทำพวกที่มีกะทิไปก็ชิมนิดนึงนะจ้ะว่านจะบ่ค่อยกินเยอะ จะบ่ชอบจ้ะจะชอบอาหารลาว มากกว่า เผ็ดอยู่พี่น้อง พี่ก็อ่านจ้ะ ว่าเมื่อวันอาทิตย์เนาะจ้ะเนาะ คุณยาย FC จนลูกเพิ่นว่าเพิ่นเชิญว่านไปบ้านเนาะจ้ะเนาะไปกินข้าวอยู่บ้าน เมื่อเปียงเพิ่นชอบซ้ำใด ลูกชายเพิ่นจนถามว่านว่าป้านเอ้ย แม่ฉันมาตั้งติดเธอเขาให้พะนะติด YouTube ตื่นเช้ามาต้องเปิดเบิ่ง ว่าบ้านลงแนวกินหยังแหน่ ว่าบ้านกินหยังแหน่ เรามักครับ เราบอกว่าตอนนี้ยังกำลังหัดกินเผ็ดคือเธอค่อยๆเป็นค่อยๆไปพะนะพี่น้องเอ้ย ฟังเราก็ดีใจนำ เราเอิ้นลูกหลานเรามา ต้อนรับเบิดเมื่อวาน ยังมีคนรอคิวอยู่พี่น้อง อาหารไทย เสาร์อาทิตย์จ้ะ ลูกหลานจะมาเยอะ วันทำเป็นประจำจากเสาร์อาทิตย์ถ้าไม่ได้ไปกินข้าวข้างนอก ไปกินข้าวข้างนอกช่วง กลางวัน ยามแลงมาญาติพี่น้องอีกกลุ่มหนึ่งก็มาเนาะจ้าเนาะซุ่มใหญ่ ทุกคน แต่ก่อนบ่รู้จักอาหารไทยพี่น้องจักแต่อาหารจีนญี่ปุ่น เดี๋ยวนี้ก็จะได้ลองแล้วจ้า เว้าทั่วกันเลย ทั่วหมู่บ้าน ดีใจแล้วก็มีความสุขพี่น้อง และน้ำใจที่เพิ่นตอบกลับคืนมาให้เฮา มีความสุขค่ะ เพิ่นพากันค้าขาย หรือว่าเฮ็ดฟาร์มผักผลไม้อะไรเนาะจ้าเนาะ เพิ่นก็จะแบกมาให้บ้านพี่น้อง แบกมาแต่ละที่ ง่ายๆยังเตี่ย เทิงสตรอเบอรี่ เทิงผัก บักนาว ผลไม้แอปเปิล ที่เขาบ่ได้ใส่สารเคมี หลาย วันก็ให้แบ่งให้หมู่อีกที่หนึ่ง บ้านก็จะบ่ได้ทำวิดีโอเนาะจ้าเนาะ มันเฮ็ดให้เฮาบ่เครียด พี่น้อง มีแนวเฮ็ด มาเฮ็ดอาหารอิสานให้เบิ่ง แล้วก็กินพร้อม แล้วก็ไปแล้วจ้ะ ขอบคุณหลายๆ ด้วยจ้ะทุกคนที่เข้ามาติดตาม ไปแล้วจ้า ขอบคุณจ้า